สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทดลองดูว่าไอ้เจ้าน้ำขี้วัวแล้วก็ไอ้เจ้าน้ำผงซักฟอกนะครับที่เราใช้ซักผ้าแล้วนะครับผมก็ได้กรอกใส่ขวดไว้นะครับผมก็จะมาทดลองดูว่ามันสามารถฆ่าเจ้าเพลี้ยถั่วได้หรือเปล่านะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะเป็นเพลี้ยตัวดำๆนะครับผมก็จะทดลองดูนะครับพอดีมีคนบอกมานะครับว่าน้ำขี้วัวสามารถฆ่าเพลี้ยได้จริงหรือผมเคยทดลองมาแล้วแต่ว่าเป็นน้ำแฟบที่ยังไม่เคยใช้ซักมาก่อนนะครับสรุปว่าตอนนั้นผมใช้กับต้นพริกนะครับต้นพริกใบร่วงหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใช้กับถั่วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ารอบนี้นะผมจะใช้น้ำผงซักฟอกที่เราใช้แล้วนะครับเราใช้มาแล้วแล้วก็เก็บไว้หลายวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าไอ้เจ้าน้ำผงซักฟอกเก่าหรือว่าน้ำแฟบนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงนะก็ตอนนี้นะ เรามาดูผลกันเลยนะครับรู้สึกว่าไอ้เจ้าเพลี้ยนะจะตายแบบติดต้นเลยนะครับติดต้นเลยนะตายคาต้นไปเลยนะครับ แล้วก็มีบางตัวนะครับที่ไม่ตายนะรู้สึกว่าไอ้ตัวใหญ่ๆนะครับเราก็ต้องซ้ำ นี่ครับผมเอาเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหมครับไต่โยเยะอยู่นะบางตัวก็ไม่ตายนะครับแต่ส่วนใหญ่ตายนะครับไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ตายนะครับไอ้ตัวสำคัญเลยนะครับไอ้เจ้ามดเนี่ยแหละไอ้ตัวหลักเลยก็คือมดครับ มดมันต้องการที่จะกินน้ำหวานจากเพลี้ยนะแล้วมันก็เอาเพลี้ยเข้ามานะครับทั้งๆที่แบบว่ามันอยู่ในรั้วอยู่ในมุ้งนะครับแต่ว่าเพลี้ยเข้ามาได้ยังไงผมก็แปลกใจอยู่นะ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะมดนี่แหละ ถ้าเพลี้ยมันเข้ามาได้ก็น่าจะตัวเล็กสุดๆเลยนะครับน่าจะเล็กกว่าตะข่ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าผักที่ผมแยกมานะครับมันเป็นยังไงนะเด็กๆก็อยู่ฝั่งโน้นกันนะครับเพราะว่าทำเป็นมุ้งเป็นโรงแบบว่าเอาไว้ให้เขาเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ได้ปลูกผักนะ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ